เปิดสถานะหัวใจจีสุดที่รักหล่อว้าวุ่นเบอร์นี้มีเจ้าของหรือยัง กระแสฮอตมาแรงมากๆตอนนี้สำหรับนักแสดงหนุ่มจีสุทธิรักษ์ลูกชายของเจี๊ยบพิสุทธิ์ ทรัพย์วิจิตรร็อกเกอร์ชื่อดังในอดีตเจ้าของเพลงฮิตมากมายที่ล่าสุดฝากฝีมือการแสดงในบทบาทตุล ละครเรื่องเกมรักทรยศที่หน้าที่ครองใจสาวๆทั่วบ้านทั่วเมือง ล่าสุดนักข่าวได้เจอหนุ่มจีก็ไม่พลาดจ่อไมค์อัปเดตสถานะหัวใจเป็นอย่างไรบ้าง จีสุทธิรักษ์บอกว่าหัวใจก็มี4ห้องครับแต่4ห้องนี้ยังไม่มีใคร เรื่องสเปคไม่มีเลยครับถ้ามันเจอแล้วมันใช่ชอบก็คือชอบหมายถึงต้องลองคุยลองศึกษากันก่อน จะเป็นเพื่อนหรือไม่ได้เป็นเพื่อนมาก่อนก็ได้ถ้าคุยแล้ว spark joy คุยแล้วสบายใจ ก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ healthy ดีและไม่ว่าจะผู้ชายจีบก่อนหรือผู้หญิงจีบก่อนก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญแวะมาคุยกันได้